สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่เราวัวเราควายกันนะครับ วัวควายช้างนะครับว่าใครจะวิ่งเร็วที่สุดนะครับ มาครับอ่ะเรามาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ มาดูความสามารถของพี่วัวก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่พี่วัวนี่วันนี้เรามากับวัวสีเขียวนะครับ ใส่ฐานตรงนี้ ฮะสามก้อน แล้วก็ปิดฝาไว้ปึ้ม เฮ้ย ฐานฐานหลวมอาจต้องเช็คฐานอื่นครับ โอ้ร้องดังมากครับ นี่โอ้มีเพลงด้วย เห็นไหม เอา นี่ไง เอา วิ่งไม่ต่อเนื่องเราต้องเปลี่ยนตัวนะครับอันนี้วัวสีนี้อาจจะไม่ดีแล้วอ่ะมา ตัวนี้มาแข่งแทน โอเคไหมมา อ่าเตรียมตัวขึ้นสนามไว้อ่าอันนี้ควาย สีเหลือง แล้วก็ช้าง มา เตรียมตัว ขอด้วย เตรียมตัว อ้าวหนึ่งสองไป let's go ตีโค้งมาแล้วครับตีโค้ง อ้าวคิงคองมาขวางทำไมเนี่ย โอ้ควายแรงแรงดูสิ นะ มาแล้ว ควายนำโด่งเลยดูดูสองตัวนั้นเป็นไงบ้าง อ๋อวัววิ่งช้าสุดเลย โอเคเดี๋ยว รอบหน้าเราจะมารีวิวตัวอื่นกันนะครับอืมบ๊ายบาย